อยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานะคะ เขาได้มีการจัดพิธีบวงสรวง และวางศิลาฤกษ์อาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุอาคาร9ชั้น เพิ่มศักยภาพการรักษาพยาบาล ซึ่งกำหนดก่อสร้างให้แล้วเสร็จในปี 2568 ค่ะ โรงพยาบาลสงขลาเกาะยอนะคะ ได้จัดพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์อาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุอาคาร9ชั้น โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายวงศกรนุนชูคันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน มีคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อสมและก็ประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสงขลาตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ โดยในพิธีบวงสรวงและวางศิลาฤกษ์ค่ะนายแพทย์พงษ์พอดธีระนันตชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาได้กล่าวรายงานนะคะว่าโรงพยาบาลสงขลาได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายรายการงบประมาณของหน่วยส่วนภูมิภาคสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ได้กำหนดก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุหลังไม้คืนเป็นอาคาร9ชั้นค่ะ โครงสร้างตานแผ่นดินไหวมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 21,652 ตารางเมตร แล้วก็เป็นเงินจำนวนเกือบ500 ล้านบาทนะคะ
โดยกำหนดค่ะให้ชั้นที่1เนี่ยเป็นงานผู้ป่วยอุบัติเหตุและก็ฉุกเฉินนะคะชั้นที่2ถึงชั้นที่6เนี่ยเป็นคลินิกสำหรับผู้ป่วยนอกได้แก่คลินิกอายุรกรรมทั่วไปคลินิกอายุรกรรมเฉพาะทางคลินิกศัลยกรรมคลินิกศัลยกรรมออโรปิดิกคลินิกเด็กคลินิกสูตินรีเวชนารีเวชกรรมคลินิกตาคลินิกหูคอจมูกคลินิกจิตเวชคลินิกทันตกรรมและก็คลินิกเวชกรรมค่ะสำหรับชั้นที่7ถึงชั้นที่9นะคะก็จะเป็นสำนักงานองค์กรแพทย์สำนักงานองค์กรพยาบาลสำนักงานภารกิจด้านอำนวยการสำนักงานภารกิจด้านพัฒนาระบบบริการสุขภาพสำนักงานบริหารและก็ห้องประชุมค่ะโดยจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่ปี 2565 นะคะแล้วก็จะแล้วเสร็จในปี 2568 ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุอาคาร9ชั้นหลังไม้นี้นะคะก็เพื่อทดแทนอาคารผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินหลังเดิม2ชั้นที่มีอายุการใช้งานมานานเกินกว่า 27 ปี มีความคับแคบไม่สามารถปรับปรุงโครงสร้างหรือว่าขยายพื้นที่ให้บริการเพิ่มได้ทำให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉินทั่วไปผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉินรวมถึงระบบการรักษาความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยญาติและก็บุคลากรทางการแพทย์ไม่สามารถให้บริการได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะอีกทั้งเพื่อสนองวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลสงขลาด้วยนะคะที่ว่าเราเป็นโรงพยาบาลแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุขภาพเพื่อชาวสงขลาค่ะ
นี่นะคะต้องติดตามกันนะว่าอาคารนี้ก็คือจะแล้วเสร็จในปี 2568 นะคะที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปใช้บริการได้น้องด้าต้องไปติดตามกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ